สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม แผงเหรียญกาญจนาปี สองห้าสามเก้า จะเป็นรูปแบบปั๊มพิเศษนะครับ ปี สามเก้า จะมีปั๊มธรรมดาเหมือนปีอื่นๆ แล้วก็มีปี สามเก้า ที่ปั๊มเป็นรุ่นพิเศษแบบนี้ ไม่ผ่านใช้ครับ ยู เอ็น ซี Unused Coin เหรียญไม่ผ่านการใช้งาน แผงละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ถูกมาก มี สามสิบ แผง สีละ สิบ มีเหลือง มีแดง มีน้ำเงิน สวยๆ ทุกแผงไม่มีตำหนิ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ส่งของวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะครับ เรามาดูกันเพื่อนๆ ผมถึงบอกว่าตัวเนี้ยสุดๆ นะครับ สุดๆ ตรงไหนครับ มา เรามาดู กดถูกใจไปก่อน อ่า ดูนะครับเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือได้นะครับ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอารูปที่ปริ้นมาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆนะครับ ผมขยายให้ดูนะ แบบนี้เลย อ่า หนึ่งวิ สองวิ สามวิ สี่วิ ห้าวิ เลื่อน หนึ่งวิ สองวิ สามวิ สี่วิ ห้าวิ เลื่อน หนึ่งวิ สองวิ สามวิ สี่วิ ห้าวิ โอเคครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้ หนึ่งวิ สองวิ สามวิ สี่วิ ห้าวิ เลื่อน ดูพร้อมผมก็ได้นะ ถ้าไม่อยากกดหยุด หนึ่งวิ สองวิ สามวิ สี่วิ ห้าวิ อยากดูนานก็กดหยุดดูเองนะครับ ช่วงที่ผมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ แล้วก็เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูเทียบกัน แดงกับน้ำเงิน ในความรู้สึกของผม ผมชอบสีน้ำเงินนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าสีน้ำเงินน่ะ มันเย็นตา แล้วเหรียญน่ะ มันออกสีสว่าง มันก็ทำให้เหรียญน่ะเด่น ส่วนสีแดงเนี่ย มันต้องเป็นความชอบของคนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันร้อนๆเนาะ ผมก็เลยไม่ค่อยเอา เนาะ สีแดงเนาะ ก็ดูสีแดงเสร็จนะครับ ก็สีเหลือง สีเหลืองนี่คนจะชอบ เพราะว่าเป็นสีของในหลวงรเก้าเลยนะครับ เป็นสีที่นิยม ตัวหนังสือสีทองด้วยเห็นไหมครับ อ่านเลยว่าเหรียญสิบ เหรียญห้าบาท เหรียญหนึ่งบาท อะไรก็ตาม ตัวหนังสือเป็นสีทอง มันก็จะกลืนกับสีเหลืองนะ แล้วก็เหรียญความสว่างมันก็จะกลืนกับสีเหลือง แต่ถ้าสีแดงนี่ก็จะเห็นตัวหนังสือชัด สีสีน้ำเงินนี่เห็นชัดสุดเลย นะครับ ผมก็ก็เลยชอบสีน้ำเงินเนาะ อ่าอย่างว่านะครับ อ่าโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังดูคลิป YouTube อยู่ใต้คลิปมันจะมีช่อง YouTube กดเข้าไปที่ช่อง YouTube รับซื้อเหรียญขายเหรียญนะครับมันจะมีหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist ให้เพื่อนๆกดที่วิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญเก่าๆโบราณจากทั่วโลกสองร้อยกว่าคลิปได้เลยนะครับ สอง สามร้อย สี่ร้อย คลิปนะครับช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ เอ่อช่อง YouTube เราจะพูดไม่ค่อยเกินห้านาทีนะครับเพราะว่าเราจะเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำ เราจะมีความรู้สึกว่าถ้าคนมาดูคลิปเราเป็นร้อยคลิปอะ คลิปละห้านาทีมันก็เพียงพอแล้วเนาะห้าร้อยนาทีอะมันมันกินเวลาการทำงานกินเวลาในชีวิตของคนที่ดูคลิปเราค่อนข้างเยอะผมก็เลยจะทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆพยายามให้ไม่เกินห้านาทีเนาะ โอเคครับ ยังไงก็เน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับเพราะว่าจะพยายามประหยัดเวลาเพื่อนๆที่ดู YouTube ช่องผมมากที่สุดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเอาเวลาไปทำงานหาเงินอย่างอื่นนะครับดูแต่ในสิ่งที่จำเป็นนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูกันห้านาทีพอดีเลยละกันขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วครับ